กรมการพัฒนาชุมชนมีภารกิจหลักก็คือการพัฒนาคน ภายใต้อุดมการณ์สร้างพลังชุมชน ใช้พลังชุมชนในการพัฒนาชุมชน จึงได้สนับสนุนให้ประชาชนรวมกลุ่มออมเงินเพื่อจัดตั้งสถาบันการเงินเป็นของตนเอง บริหารและจัดการผลประโยชน์โดยตนเองและเพื่อตนเอง กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ได้เริ่มทดลองดำเนินการครั้งแรก ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ในพื้นที่สองแห่งนั้นก็คือ ตำบลขัวมุง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ และตำบลละงู อำเภอละงู จังหวัดสตูล โดยท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์ยุวัฒน์ วุฒิเมธี อดีตอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ท่านได้เป็นผู้ริเริ่มทดลองการดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตในครั้งนั้น ภายใต้หลักการที่ว่าใช้เงินเป็นเครื่องพัฒนาคน ทำให้ทุกคนมีคุณธรรม ช่วยเหลือเกื้อกูล เอื้ออาทร แบ่งปันซึ่งกันและกัน และเกิดกระบวนการเรียนรู้การทำงานร่วมกัน ตามวิถีทางประชาธิปไตย ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่ เคารพในกติกาที่มาจากข้อตกลงร่วมกันนั่นเองครับ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตคืออะไร กลุ่มก็คือการรวมตัวของคนตั้งแต่สองคนขึ้นไป โดยมีวัตถุประสงค์เดียวกันและเป้าหมายเดียวกันนั่นเอง ออมทรัพย์ก็คือการสะสมเงินหรือสะสมทรัพย์ทีละเล็กทีละน้อย อย่างสม่ำเสมอ จากรายได้ของตนเองหรือรายได้ของครอบครัวนั่นเอง เพื่อการผลิตก็เป็นการประกอบอาชีพเพื่อให้มีรายได้เพิ่มขึ้นในครอบครัวของตนเองนั่นเองครับ ดังนั้นความหมายของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต นั่นก็หมายถึงว่าการรวมตัวกันของชาวบ้านเพื่อช่วยเหลือตนเอง และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยการประหยัดทรัพย์ แล้วนำมาสะสมรวมกันทีละเล็กทีละน้อยเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ เพื่อใช้เป็นทุนให้สมาชิกที่มีความจำเป็นและเดือดร้อน กู้ยืมไปใช้ในการลงทุนประกอบอาชีพ หรือเพื่อสวัสดิการของตนเองและครอบครัวของสมาชิกนั่นเองครับ ถ้าจะกล่าวถึงกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ก็จะประกอบไปด้วยแนวคิด สี่ แนวคิด หลักการ สี่ หลักการ วัตถุประสงค์อยู่ สาม วัตถุประสงค์ คุณธรรมที่ใช้ ห้า คุณธรรม และก็มีข้อห้ามอยู่ สาม ข้อ รวมไปถึงข้อปฏิบัติทั้งหมดอยู่ สิบ ข้อตามแนวทางที่กรมการพัฒนาชุมชนได้กำหนดไว้ แนวคิดกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ประกอบด้วย สี่ ข้อหลักๆ ดังนี้ครับ หนึ่ง แนวคิดการรวมคนในหมู่บ้าน ให้มาช่วยเหลือกัน โดยรวมคนที่มีฐานะต่างกันให้ช่วยเหลือกัน อันจะเป็นการยกฐานะของคนยากจนในหมู่บ้าน นั่นก็คือจนเงินแต่ไม่จนน้ำใจนั่นเอง แนวคิดที่สอง ก็คือการแก้ไขปัญหาขาดแคลนเงินทุน โดยการรวมกลุ่มออมเงิน แล้วให้สมาชิกกู้ไปทำทุนในดอกเบี้ยที่ต่ำนะครับ แนวคิดที่สาม การนำเงินไปดำเนินการด้วยความขยัน ความประหยัด และถูกต้องเพื่อให้ได้ทุนคืนและมีกำไรเป็นรายได้ให้กับสมาชิกกลุ่มนั่นเอง และแนวคิดที่สี่ ก็คือการลดต้นทุนในการครองชีพ โดยให้มีการจัดตั้งศูนย์สาธิตการตลาด เพื่อเป็นการรวมตัวกันซื้อ รวมตัวกันขาย สามารถลดต้นทุนในการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค และปัจจัยการผลิตต่างๆได้ นี่ก็คือแนวคิดทั้งสี่แนวคิดนะครับสำหรับหลักการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ก็ประกอบไปด้วยสี่หลักการดังนี้นะครับ หลักการที่หนึ่ง ความรู้สึกเป็นเจ้าของ นั่นก็เพื่อก่อให้เกิดความรู้สึกรับผิดชอบ และดูแลเอาใจใส่ร่วมกันของสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตนั่นเอง หลักการที่สองนะครับ การพึ่งตนเอง ก็คือการฝึกนิสัยการประหยัด แล้วนำมาออมให้กับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตนั่นเองครับ หลักการที่สาม หลักคุณธรรม ความเห็นอกเห็นใจ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันของสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตนั่นเอง และหลักการสุดท้าย หลักการที่สี่นะครับ หลักการควบคุมกันเอง การให้ความสนใจดูแลความเคลื่อนไหวของเพื่อนสมาชิก เป็นการตรวจสอบซึ่งกันและกัน นั่นก็คือการควบคุมกันเองนั่นเองนะครับ และทั้งหมดก็คือหลักการของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตทั้งสี่ข้อครับ วัตถุประสงค์ของการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ประกอบไปด้วยสามวัตถุประสงค์หลักๆดังนี้นะครับ หนึ่ง เพื่อพัฒนาคน โดยใช้หลักการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต เป็นเครื่องมือในการพัฒนาคน พัฒนาตนเอง และเพื่อนสมาชิกให้มีคุณธรรมทั้งห้าประการ วัตถุประสงค์ข้อที่สอง เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจของประชาชน โดยการระดมเงินออมเพื่อจัดตั้งกองทุนกลางของชุมชน ให้สมาชิกมีแหล่งเงินทุนในการกู้ยืมไปประกอบอาชีพ และใช้ตามความจำเป็นของครอบครัว อีกทั้งให้สมาชิกกลุ่มได้เรียนรู้การจัดกิจกรรมเชิงธุรกิจ และสามารถเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวของเขาเอง และวัตถุประสงค์ข้อที่สามนะครับ เพื่อพัฒนาสังคม โดยการปลูกฝังคุณธรรม ห้า ประการ เพื่อก่อให้เกิดความสามัคคี ความยุติธรรม ความเท่าเทียมของสมาชิก การเคารพความคิดเห็นของผู้อื่น ความร่วมมือร่วมใจ และความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนในชุมชน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต พัฒนาคนอย่างไร การดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ได้นำหลักคุณธรรม ห้า ประการ มาใช้ในการพัฒนาคนดังนี้นะครับ คุณธรรมข้อที่หนึ่งก็คือความซื่อสัตย์ คุณธรรมข้อที่สองนั่นก็คือความเสียสละ คุณธรรมข้อที่สามคือความรับผิดชอบ คุณธรรมข้อที่สี่คือความเห็นอกเห็นใจกัน และคุณธรรมข้อที่ห้านั่นก็คือความไว้วางใจกันของสมาชิกในกลุ่มนะครับ ในการดำเนินงานของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ก็มีข้อห้าม ไม่ให้ดำเนินการอยู่สามข้อหลักๆดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่ง ห้ามรับฝากเงินจากบุคคลภายนอกที่ไม่เป็นสมาชิกนั่นเองนะครับ และข้อที่สอง ห้ามมิให้บุคคลภายนอก ที่ไม่ได้เป็นสมาชิกเข้ามากู้เงินในกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ข้อที่สามนะครับ ห้ามคิดดอกเบี้ยเงินกู้เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ซึ่งกำหนดไว้ร้อยละสิบห้าบาทต่อปีนั่นเองครับ และนี่ก็คือข้อห้ามทั้งสามข้อของการดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตนั่นเอง หลักเกณฑ์การดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ตามแนวทางของกรมการพัฒนาชุมชนที่ได้กำหนดไว้ก็มีทั้งหมดสิบข้อดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่ง การดำเนินงานของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจะต้องดำเนินการไปโดยยึดหลักคุณธรรมห้าประการตามที่กำหนดไว้ ข้อที่สอง ใช้ชื่อกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตแสดงไว้ที่ใดที่หนึ่งที่ปรากฏชัดเจน และแสดงข้อมูลการดำเนินงานของกลุ่มให้เป็นปัจจุบันอยู่สม่ำเสมอนะครับ ข้อที่สาม การฝากเงินหรือการถอนเงินต้องผ่านสถาบันการเงินที่ถูกต้องตามกฎหมาย และสมุดบัญชีเงินฝากให้ใช้ชื่อกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต และเมื่อรับเงินสัจจะสะสมในแต่ละเดือนแล้ว ต้องนำเงินไปฝากธนาคารทั้งหมดก่อนที่จะปล่อยกู้ให้กับสมาชิกนั่นเองนะครับ ข้อที่สี่ มีการประชุมสามัญประจำปี คณะกรรมการและสมาชิกอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง คณะกรรมการและสมาชิกจะต้องไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนครัวเรือนทั้งหมดที่เป็นสมาชิกนะครับ ข้อที่ห้า กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต จะมีคณะกรรมการทั้งหมด สี่ ฝ่าย และมีการจัดประชุมอย่างน้อย สาม เดือนต่อหนึ่งครั้ง คณะกรรมการ สี่ ฝ่ายก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง คณะกรรมการฝ่ายอำนวยการ สอง คณะกรรมการฝ่ายเงินกู้ สาม คณะกรรมการฝ่ายตรวจสอบ และ สี่ คณะกรรมการฝ่ายส่งเสริมนั่นเองครับ การดำเนินงานข้อที่ หก กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจะต้องมีการจัดทำระเบียบข้อบังคับเป็นลายลักษณ์อักษรให้เป็นปัจจุบัน และต้องเป็นไปตามระเบียบตามที่แนวทางของกรมการพัฒนาชุมชนได้กำหนดไว้ ข้อที่ เจ็ด สมาชิกมีการส่งเงินสัจจะสะสมสม่ำเสมอเป็นประจำทุกเดือน ซึ่งเงินสัจจะสะสมก็จะมีอยู่สองประเภทดังนี้นะครับ หนึ่ง เงินสัจจะสะสม สอง เงินสัจจะสะสมพิเศษ สำหรับสมาชิกนะครับก็จะแบ่งเป็นสามประเภทได้แก่ สมาชิกประเภทสามัญ สมาชิกประเภทวิสามัญ และสมาชิกประเภทกิตติมศักดิ์ ซึ่งเราจะได้เรียนรู้ในบทต่อไปว่าสมาชิกแต่ละประเภทประกอบด้วยบุคคลประเภทใดบ้าง ข้อ แปด การคิดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจะต้องคิดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ไม่เกินที่กฎหมายกำหนด ซึ่งกฎหมายได้กำหนดไว้ร้อยละสิบห้าบาทต่อปีนั่นเองนะครับ ข้อ เก้า การจัดทำระบบบัญชีให้เป็นปัจจุบันและสามารถตรวจสอบได้ ข้อ เก้า มีการจัดทำระบบบัญชีเป็นปัจจุบัน และสามารถตรวจสอบได้ ผู้ตรวจสอบบัญชีก็จะมีอยู่สองประเภทนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง ผู้ตรวจสอบโดยตำแหน่ง นั่นก็คือคณะกรรมการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตนั่นเอง และ สอง ผู้ตรวจสอบภายนอก ที่ไม่ใช่สมาชิกกลุ่ม โดยการตรวจสอบจะมีการตรวจสอบอย่างน้อย สอง เดือนต่อหนึ่งครั้งนะครับ และข้อ สิบ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจะต้องมีการจัดทำงบกำไร ขาดทุน ปิดงบดุล และกลุ่มมีการจัดสรรผลกำไรตามระเบียบของกลุ่มทุกปีนะครับ และทั้งหมดก็คือการดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตครับ